เฮ้ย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 ใครดูคลิปนี้อยู่น่ะไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ก็ขอให้กดได้นะคนหนึ่งไลค์ถ้าไม่กดแล้วก็ เอารออะไรอ่ะกดดิเฮ้ย โอ๊ยโอ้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 อะไรวะเนี่ยโอ๊ยแอปเปิลตกใส่หัวเอ้ย นี่ต้นแอปเปิลเนี่ยโอ้โหไม่บอกนะว่าต้นไหนต้นต้นไม้ปกติเอ้ยมีแอปเปิลด้วยโอ้ย แอปเปิลหอมหอมหวานช่ำๆแม่ชอบมาเลยเฮ้ยแต่เพิ่งรู้ว่าแอปเปิลมัน drop อย่างงี้ด้วยโอ้ประหลาดดีแท้เนาะโอ้อะไรกันเนี่ย เฮ้ยแต่ฉันนะโอเคมากินดีกว่าแอปเปิลจ๋า อืมกลิ่นหอมเลยเอ้ยแอปเปิลครับแอปเปิลเออเดี๋ยวใครใครมาใครมาตะโกนขายแอปเปิลงี้เฮ้ยใครอย่ารู้เฮ้ยเพื่อนสนใจแอปเปิลนะเพื่อนเอานี่มันปักหมีนี่หว่าเฮ้ยนี่มันก็มานู่นว่ะอ้าว่ายังไงเพื่อนมาไง เอาทำไมเนี่ยก็ถามอะไรแปลกๆเพื่อนไงก็ซื้อแอปเปิลไงเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเรามีแอปเปิลเป็นนายมากมายเพื่อนโอ้โหแอปเปิลมากมายเดี๋ยวนะมีอะไรหนึ่งอ่าเก้าเฮ้ยสิบแปดลูกนี่น้อยเลยเฮ้ยมันก็เพียงพอต่อหนึ่งวันแล้วเพื่อนกินแอปเปิลก็ดีมันเป็นผลไม้เพื่อนรู้ว่าเป็นผลไม้แต่ เดี๋ยวนะ <laughs> นี่นี่คืออะไรหมีเฮ้ยเราไม่รู้เพื่อนเราไปเจอมาเพื่อนเราไปเจอมาเจอไหนมาเนี่ยก็ไปเจอตกพื้นมาก็เก็บตกพื้นมาก็เก็บเหรอเฮ้ยอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละเพื่อนของดีดีอะไรฮะเฮ้ยแต่อืมแอปเปิลหินกันเหรอเฮ้ยอย่าหากินนะเว้ยฟันร่วงแน่นอน <laughs> ฟันร่วงเลยเหรอเอ้ยอย่ากินนะเพื่อนมันมันมันหินก็จริงแต่ฟันร่วงนะเพื่อนงั้นเหรอลองกินอ่ะขอแลกแล้วกันนะเฮ้ยจะดีจริงเหรอเออน่าเอาดีกว่าอะไร <laughs> หินแอปเปิลหินกันเหรอ กินมันหินเลย <laughs> ไม่อยากกินเลยกินนะครับผม <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรโอ้แต่อะไรเนี่ย cobblestone detection คืออะไรเนี่ยไอ้ รสชาติไม่อร่อยเลยโอ้ยใครบอกหากินอย่าหาทำเด้อ เฮ้ย นี่ในโลกใบนี้มีแอปเปิลที่เราไม่เคยกินมาก่อนเนี่ยอันนี้ก็สรรหากินเลยนะเอาละ ตอนนี้ เราขอสามารถดีกว่าไอ้ความสามารถของแอปเปิลนี่คืออะไรอะฮะขุดหินแล้วแบบหินแตกงี้เหรอ ยังไงฮะขุดหินแล้วแบบยังไงหินแล้วแบบเป็นไงไม่เห็นเลยโอเคที่ขุดดีกว่า ที่ขุดมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ไม่เห็นมีอะไรโอ้ว้าว เฮ้ย นี่มัน นี่มันโอ้แอปเปิลดีด้วยว่ะเมื่อเราขุดหินเมื่อมีหินในตัวมันก็จะหายไปเองปุ๊บว้าว นี่ไงใครที่ลงเหมืองแล้วกินนั่นนี่ไปบอกว่าโคตรสบายแต่ <laughs> จะเอาแล้วแล้วบ้านเขาเนี่ยเฮ้ยใครจะมาบ้านของฉันเนี่ยไม่ได้พังนะผมไม่ได้พังเลยเฮ้ยโหแต่ว่าโลกใบนี้มีแอปเปิลมากมายแล้วที่ไม่รอเนี่ยอันนี้ก็สรรหากินเลยแอปเปิลปกติกินแล้วก็อร่อยแล้วเออใช่แอปเปิลปกติก็อร่อยเพื่อน ไม่ยอมแพ้ไว้เอาล่ะ นายมีแอปเปิลสิบแปดลูกใช่ไหมได้เลยนี่แหละใช้พลังขวานนี่ในการนำหาแอปเปิลนี่จะนี่แน่โอ้โหแอปเปิลหนึ่งลูกแน่เฮ้ยเพื่อนอย่าอย่าอย่าอะไรฮะไม่สนทำนี่นี่แน่โกป่าไม้อะไรนี่ของโอ้อุ้ยนี่ของอย่างนี้เนี่ยว้าวเสร็จตัวทีนี้ <laughs> โกมป่าไม้ดูผมด้วยอะไรแอปเปิลลูกนี่โอ้อะไรเนี่ย spider โอ้สไปเดอร์แมนโอ้มีของดีนี่หว่าถ้าปลูกเงี้ยก็โอ้นี่แหละ นี่แหละปลูกงี้แหละ <laughs> แล้วก็ตัดทีเดียวอย่างงี้อืมบอกเลยว่า นักฟาร์มแอปเปิลมาแล้วจ้าจะอืม โอ้โหกรมป่าไม้ครับเออกรมป่าไม้อะไรนี่นี่เรียกว่าการปลูกปลูกไงแต่ปลูกตะปลูกไงมันก็จริงของนายนะแต่ ไม่จริงจริงแต่แต่แอปเปิลไหนแอปเปิลไหนแอปเปิลมา สองลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกโอ้ วันนี้ก็บาข้างแล้วโอ้โอเค ได้มาหกลูกอีกลูกเออใช่แต่นะ แต่อืม ถ้าหลังเอาโคมาใส่ในแอปเปิลมันทำได้ที่ไหนเออน่าถ้าเอาถ่านแอปเปิลอ่ะน่าสนใจนี่นี่ <laughs> ลองกันดูแต่นี่คือปลูกกันว่าแหวนแหวนปลูกเพื่อฝาแอปเปิลโอ้ ติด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 โอ้แต่ว่าเยอะมากเนี่ยโอ้โหนี่มันนักปลูก <laughs> นักไฟแอปเปิลเนี่ยไม่ได้ฟาร์มนะโอเคจะเอา ไอ้ติดหัวติดหัวตัวเร็วไปเลย ตัวเร็วไปแล้วจุ๊บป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 ุ๊บ ช่วยด้วยครับปลูกป่าไม้ครับป่าไม้เต็มบ้านเลยครับเอา ก็ดีดีเต็มบ้านอยู่นี่มันเยอะไปเยอะไปอะไรก็เขาเรียกว่าปลูกต้นไม้ ช่วยด้วยครับเป็นคนบ้าคลั่งครับเนี่ยแต่ฉันนะโอเคไปหาเหมืองดีกว่าเพื่อเอาเป็นเป็นโค แอปเปิลนั่นเหรออืมรู้สึกว่าถ้าเราทำแอปเปิล มันต้องใช้แอปเปิลเป็นพิเศษกันเหรอเออ ไปหาเหมืองดีกว่าเหมืองจ๋าเหมืองจ๋าพี่อยู่ไหนจ้า พี่ต้องการเหมืองมันเลยไม่เหมืองเราไอ้ลงเลยเหรอโอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก เฮ้ยขอเหมืองกันนี่เหมืองอะเหมืองอะยังไงจะละโอ้โห ออมนานไม่เจอเหมืองเจอนี้ เอาละมีฐานให้ผมไหมครับโอ้พูดตื่นเอ้ยนี่ไง ขอสักก้อนนึงขอสักก้อนนึงก่อนเอามาทำเป็นไฟก่อนมืดตื้อมากเลย เฮ้ยโอเคขึ้นหนึ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค ปุ๊บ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 โอเคไฟมาแล้วจ้าโอ้ยเหล็กถ่านพร้อมเรียบร้อยโอเคมาขอถ่านมาเบิ่ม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 เลย เบิ่ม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 โหเหล็กก็มีวันนี้โห ไอ้ล่วง โอ้ยเต็มโอ้ย เยอะไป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 โอ้โห เฮ้ย เยอะเกินไปแล้วโอ้ยไม่ทอดไม่ฮึบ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 เฮ้ยมีกินอาหารเยอะขนาดนี้มาก่อนนะแต่ว่านะโอ้โหแต่เหล็กก็ดีอะไรก็ดีเลยโอ้โห เฮ้ยเกินไปบางทีโอ้ย อ่าทีนี้ได้ถ่ายร้อยอะอิ่มอกอิ่มใจตอนนี้ก็ต้องทำสิ่งหนึ่งก็คือกล่องครับนั่นเองกล่องครับเอ่อใช้วุฒกำแพงปึ๊บปึ๊บโอเค เอ่อแอปเปิลเอ่อถ้าทำแอปเปิลเพิ่งนั้นมันต้องอะไรอ่ะอืมเอาไปจิ้มอ่ะ <laughs> แอปเปิลจิ้ม แล้วก็เอาต้องการหินอีกเหรอหินเอาหินหน่อย เอาเป็นเตาเผาแล้วกันนะ ต่อแล้วกันนะ เฮ้ยท่านต่อจากแอปเปิลถ่านเนี่ยอืมไม่ลองไม่รู้แฮะโอเคมาเอาดีกว่าจุ๊บอืมโอเคเอาไปเผา เผาหนึ่งชุดฮึบ โอเคเผาแล้วขึ้นโอ้ นี่ไง burned burned apple on stick อ่าแอปเปิลนี่โดนเผาเยอะโอเคเอาสิบไม้เหรอ โอเค เอาละใช้ว่าปุ๊บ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 โอเคสิบลูก เอาละวางลงกลางแล้วก็ถ่านปุ๊บโอ้โห ปีด้วยแอปเปิลถ่านเหรอ ลองชิมนี้ แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวก่อนจะกิน <laughs> กินโคตรถ่านเลย <laughs> charcoal วะเนี่ยเฮ้ยเอากินได้ครับผม อืมกินแล้วโอ้เฮ้ยไอ้กินแล้วตัวสว่างเหรอเฮ้ย โว้ เอ่อตัวสว่างก็จริงแต่ <laughs> อะไรครับเนี่ยเอ้ย ไม่ไม่ดีเลย โอ้แย่มากเอ้ยเดี๋ยวนะลองเหล็กดิอืม พอวะเนี่ยไม่พอ <laughs> ขาดอันเนี่ยเอ้ยขาดอันนึงแน่เจ้าเอ้ย เอ้ยมีเหล็กอันนึงไหนจ้าขอเหล็กเอ้ยนี่เหล็ก โอเคมันแล้ว แอปเปิลเหล็กแอปเปิลเหล็กอะจะเป็นยังไงแอปเปิลเหล็ก <laughs> อยากรู้เหลือเกิน เอาเอ้ยมันแบบเอ้ยเผาได้ double นี่ว่าเจ๋งเลยเอาละแอปเปิลเหล็ก <laughs> ทำไม่ได้นะแต่กิน กินเหมือนเหล็กสนิมเลย <laughs> ไม่อร่อย ไม่อร่อยเลย กินแล้วโอ้โหรู้สึกแข็งแรง โอ้โหแข็งแรงกินแล้วแข็งแรงขึ้นเหรอแต่ ก็แต่ว่าถ้าเราเอาเพชรเอ๊ะมันมาใส่จะดีเนี่ยแต่ว่าจะไปหาไหนวะเนี่ยโถเอ้ย เฮ้ยตลาดมีหลายโดไหมฮะ ว้าวเฮ้ย นี่มันจอนนี่นะจอนนี่อ่าเจ้าได้สวัสดีฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นนี่ นี่มันคืออะไรอ่ะอ่าอันนี้คือแอปเปิล emerald นะฮะแอปเปิล emerald อย่างนั้นเหรอเอ้ยหน้าตาไม่มีไอ้หมดเร็วๆดิแม่ไม่เห็นหน้าตาสุดหล่อของเราไม่เห็นเท่เลย เอ่อแล้วเจ้านายทำอะไรที่ฮะอืมก็ทำแอปเปิลแหละแต่ว่าเจ้านี่ทำยังไงเจ้านี่ก็เจ้านายเราทำเป็นบล็อกดูสิฮะเป็นบล็อกอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ่ายบล็อกแล้วก็เดี๋ยวนะขอมาเจ้านี่อ่าไม่เป็นไรฮะถ้าเป็นบล็อกแล้วก็โอ้ มันก็สามารถที่จะอัปเกรดระดับขึ้นใช่ปะถ้าเราเอาถ่านเป็นบล็อกเงี้ย เออปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห มีเยอะมันเก็บไม่ให้ใครใช้อ่ะ อืมโอ้โหประมาณเยอะมาก ตูม โอ้ปุ๊บตูมโอ้โหสามสิบหกบล็อกโอเค ไหนมันคืออะไร enchant โค มันคือขั้นกว่าของ Apple เหรอโอ้เอาล่ะดูซิว่ากินแล้วจะเป็นไงบ้างลืมใส่ไหม โอ้โหโอ้โหกินแล้วเรืองแสงนานขึ้น ขึ้นแค่นี้ อายหน้าตาแบบหลายชั้นมันเลย มีนมให้ผมกินมานี้ไหมผมขอร้องขอร้อน เฮ้ยเฮ้ยนี่นมโอ้กินนู่นเลย ตัวตัวจะนมจ่าจะอ้วน โอเค ลุงสมิธครับอ้าวไม่อยู่จะดูเขาเลยโอ้โหเอ้ยแอปเปิ้ลโอ้สวยนี่แหละของดีไปเผาซะ เฮ้ยแต่ว่านะ อืม ถึงเวลาไปทำการติฟหน่อยแล้วรู้สึกว่าลุงสมิธจะมีห้องรับอยู่ที่นี่เราทำการไป steal ดีกว่าไปโดมาหน่อยกันการโดคือจิตวิญญาณ ฮัลโหลครับไม่มีใครอยู่อ้าวมีอะไรไม่มีสักอย่างเลยแต่รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้ยุบอ้า อู้ โคตร ขอโดแล้วกันนะครับผมลุงสมิธครับผมขอโดแล้วกันเอามาทำทดลองวิทยาศาสตร์นิดหน่อย แอปเปิลอะไรเงี้ยมันไม่รู้ลุงรู้แอปเปิลมันดีแค่ไหนลุงนะแต่ผมต้องการวัวจำนวนมากเลยเพื่อมาทดสอบคันใช้ครั้งนี้นะเอ้ยจะอะไร เอาละมีแอปเปิลเยอะๆแล้วก็แค่มาเสียบไม้แล้วก็เอามาเผา เออก็ดีแต่เอาไอ้อันนั้นที่ปุ๊บปุ๊บ เจ็บปุ๊บโอเคมาเรียบร้อยวางฮึบสองเท่าเอาละทานเอ้ยเชโขแบ่งครึ่งนึงกันแบ่งครึ่งนึงกัน เผาแอปเปิลเสียบใส่ไม้เอาแอปเปิลเสียบใส่ไม้ ปึ๊บปึ๊บโอเค เสียบใส่ไม้เออปึ๊บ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 นี่แน่เผานี่เนี่ยเผามาเสร็จปุ๊บมาเดี๋ยวเราทดสอบทดสอบแล้วเราจะลองแบบธรรมดาดีกว่า ทอง อ่าเหล็กลองแล้ว emerald diamond อืม มาพี่ก่อนเลยมาแอปเปิลเพชรแล้วก็ แอปเปิลทองเอาเอาทองไม่ได้เหรอ ทองไม่ได้เหรอ เอ๊ะ ทองไม่ได้เหรอเอ๊ะ ไม่ได้เป็นทองอ่ะมันต้องได้สิเป็นทอง โอ้ไม่มีดีกว่าโถ่เอ้ยแย่จริงเลยต่อไปก็จะเป็น emerald นะ โอ้โหช่างสวยงามเหลือเกินดูนี่สิ ความสวยงามนี่คืออะไรกัน ละปั๊บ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 ลองกินดีกว่าแอปเปิล diamond โอ้ โห คือความสามารถแบบขั้นสุดยอดอะโหถ้างี้ก็ต่อยแกะจะตายเลย <laughs> one punch แกะเอ้ยแต่เราจะไปฆ่าวัววัวคือสิ่งที่ดี one punch แกะจะเฮ้ย หมัดเดียวจอดอุ้ยโคตรเท่และ emerald คืออะไรอ่ะเฮ้ยสิ emerald ปุ้มอืมมีความสามารถกันเลยในการที่จะเพิ่ม damage เพิ่มเร็วโอ้โห ยอดเลยแต่ว่านะแต่ว่าถ้าเราเอาไป enchant เพิ่มแบบอืม สองลูกโอเคบล็อกใหญ่ๆเบิ่มๆเลยไม่ได้อะโถเอ้ยโอเคอ่าอู้ enchant แอปเปิลเพชรแล้วก็ enchant นี่แน่โอ้ แต่ว่าเฮ้ยนะ เลยไม่ได้ลองนี่หว่าแอปเปิล enchant iron โอ้โห นี่คือสิ่งที่น่าจะดีสุดในชีวิตเลยเนี่ยโอ้ยอ่ะลองกินนมก่อน <laughs> ลองสอบไปใกล้โดยผู้เชี่ยวชาญนมวัว อืมโอเค อันนี้คืออะไรแอปเปิลเหล็กอะงำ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 โอ้โหไอวีป้องกันไอวีโอ้ใครเอานมมาปักก็ไม่ตายนะแต่ว่า มันก็ยังกระจอกเกินไปมาลองของ diamond โอ้โหโอ้โหไอวีไอ้โอ้โหถ่าย ตายหมดซะพวกแกโอ้ยไอไอหัวล้นๆเลยหัวล้นๆนี่มันไส้ตบแปะตบเกียนแตกอืม หนังไส้สุดท้ายแล้ว กินอีกไปท่อนอ่าเราจะ อืมโอ้โหมาเพิ่ม regener อะเพิ่ม regeneration แค่ไอวีเหรอโหนึกจะเป็นพลังแบบยิ่งกว่า อะไรเงี้ยเอ้ย แต่ที่หนึ่งในใจคือ diamond นะแต่ว่า ลุงสมิธคงไม่ด่าใช่ไหม <laughs> คงไม่ด่าใช่ไหมลุงสมิธ <laughs> เอาล่ะไปครับต่อดีกว่าเอาล่ะเราต้องทำการตามหาแอปเปิลนี่ต้องการที่จะ นี่เราไม่เคยค้นพบมาก่อนเมื่อกี้พูดอะไรติดตัดขัดเอาล่ะแต่เวลาไปตามหาแล้วแอปเปิลต่างๆจ้าพี่มาแล้วเอาทำตัน